สูตรคูณแม่สองถึงแม่สิบสองแม่สองสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่แม่สาม 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 55 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 3ี่ส3เ่ดป็น30 31เป็นส3 3สเป็น36แม่4 414 4 2หนึ่ง

ห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบแม่หกหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหก

7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84แม่8 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8, 8 8 64

90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108แม่10 11, 10 110 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100

11 9เป็น99 11 10เป็น110 11 11เป็น121 11 12เป็น132แม่12 12 1เป็น12 12 2เป็น24 12 3เป็น3 6 12 4เป็น48 12 5เป็น60 12 6เป็น72